เนี่ยค่ะมันแข็งมากทำยังไงดีคะคุณหมอมีคำแนะนำเรื่องขนไหมคะ
ขนที่อวัยวะเพศเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็แนะนำตัดนั่นแหละค่ะนะ
อืม
ก็คือถ้ามันแข็งมากก็ตัด ทีนี้ถ้า ห้ามโกนค่ะโกนนี่มันปัญหาก็คือจะมีรูขุมขนอักเสบ
ค่ะ
คราวนี้ก็ทั้งคันทั้ง
อืม
ตอมันขึ้นก็ยิ่งแสบกันไปใหญ่ ไม่ ไม่สบายนะคะ ก็แนะนำให้ตัดให้สั้นนะคะ
อืมๆ
<chuckles> อันนี้ก็ ก็แนะนำ
<chuckles> ค่ะ
ก็ตัดรูปทรงต่างนะคะอันที่สองก็คือไม่ไหวเลเซอร์เลยค่ะจัดการกำจัดขนถาวรไปเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะบางคนเนี่ยขนเขาเยอะมาก แล้วก็มีปัญหาเรื่องความสวยงามนะคะ
อืม
แล้วก็แข็งก็คือเหมือนขนหน้าแข้งเลยที่แข็ง
ค่ะค่ะ
นะคะ ก็แนะนำก็กำจัดขนถาวรไปเลย
อืม
แต่จริงๆการโกนเนี่ยมีความเชื่อว่าขนที่ขึ้นใหม่จะแข็งไม่จริงนะคะ ขนขึ้นใหม่เท่าเดิม
อืม
แต่จะมีขนคุดแต่น้องต่างว่าเจ็บแสบมันมุดเข้าไป
อา
มันขึ้นมาแล้วมันมุดเข้าไปก็ไปถอน โอ้น้ำตา น้ำหูน้ำตาไหลกันนะคะ สรุปว่าก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ
ค่ะ
ชัญวลีบอกว่าต้องระมัดระวังว่านะคะ
อืม
ไปตัดแคมตัดติ่ง เพราะว่าอวัยวะเพศผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้เรียบนะคะ
อื มๆๆ
เออ คุณตัดไปตัดมาไปโดนแคมเล็ก โอ้ ต้องระมัดระวังมากนะคะ
ค่ะค่ะ
รักคืออะไร